แบบพอสมมติเราจบซีซั่นใช่ไหม
เฮ้ยตกใจหมดสุด
จะมีแบบ
ไอ้วันนี้
Stop it น้ำ Stop it น้ำกลัวเนี่ย
โอ้โหมันช้ากว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่
ทีมทำอะไรลงไปกูเดินไม่ได้
ผมได้
เออ
ทำการระเบิด ช่วงเวลาเรียบร้อยแล้ว
ขยับไม่ได้กูไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้เลยแม่งวิ่งมาเลย
ผม มาแล้ว
เอาไป
What the fuck
ใครไม่สโลว์นักหนาว
มึงหยุดสโลว์ก่อนดิ
ผมหยุดผมไม่ได้เล่น The Flash อีกคนเล่น The Flash อยู่นู่น เฮ้ย
ชอบโซโล่วะไอ้เหี้ย
お前はもう死んでいる。何？
อยู่นี่ ไอ้ฟอร์มอยู่ไหนอ้าว
อ้าวเอาเม็ดเดียวล่วงเลยเหี้ย
เหี้ย
หลับ
ไอ้เหี้ยเลือดมึงอย่างเหี้ย69ไอ้เหี้ย
ขอจ้วงหน่อย จ้วงหน่อย จ้วงหน่อย
ไม่
What's up bro? What's up? What are you doing bro?
ไอ้เหี้ยเอ้ยง้างไม่ทันเดดแมนเหมือนเดิมแหละดีแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อมันยิงอะไรวะ
เอาปืนอะไรมาเล่นเนี่ยไม่รู้ไปแล้ว
เหี้ยชอบปืนกระบอกนี้
Nice.
โนแลนบิยอน
เฮ้ยปืนนี่ปืนตรงนี้นะบงบงไป
เฮ้ย
บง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 
โอ้
ทำอะไรไอ้เหี้ยไม่โดน Where the fuck
เสียงใครยิงรัวเลยวะไอ้เหี้ย
ฮ่า
ปืนทุกอย่างเลย
ไอ้ฟอร์มมันอยู่ไหน
เอาใครโดนเหี้ยแล้วโดนได้ไง
Creeper เฮ้ยผมมีปืนกระเด้งเว้ยเขาเรียกว่า
ไอ้
hard light แบบ hand cannon
อาร์ตไลท์อาร์ตไลท์ นี่แหลกแหลก
ไปไหนกันหมดวะ
What the fuck
เว้ย
เอารู้ได้ไงว่าอยู่นี่
ฮะไม่รู้อ่ะกู โอ้เจ็บเบอร์ ปืนเหี้ย
เห็นว่าผมถือ error ป่ะหรือไม่
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยนี่แหละ
ไม่รู้ว่าเองถืออะไรด้วยซ้ำ
ปืนดูมไง
ก็ปืนดู
เจอ Desert Eagle กู
โอ้ยเชี่ยแล้วมึงมา stop อะไรตรงนี้ด้วยวะ
ปืนดูปืนดูปืนดูไปแล้ว ปืนดู ไล่ไล่หัวไล่หัว ไล่หัวไล่หัว อาจารย์เอ๋เอา
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
อุ้ยไม่ตายเหี้ย
อ่ะ
เหมือนกูเล่นเคาน์เตอร์
รีเปอร์อีกแล้ว
ไม่โดนเลยเหี้ย
สเกลสเกลสเกล ไม่สเกลแล้วโอ้
โดนตีนี่โดนตีตาย
ปืนอะไร
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไม่โดนเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
โห
ช้าตั้งนาน
ปืนอะไรไม่รู้เข้ามือเหี้ย
ไปเถอะ
เอ้ยมีคนโกงไอ้เหี้ย
อะไรวะนั่นน่ะ what the fuck
พี่อย่าใช้นั่นดิอ้าวเหี้ย
อ้าว
<laughs> เกิดซ้อนกันนี่
Surprise! But sex.
เหี้ยมันเอาอะไรมันเล่นเนี่ยบอม
ปืนนี้แหละของดีชาร์จ
Where the fuck
ได้เอกแคม ไอเสียงระเร่งระเบิดโคตรอลังการเลยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนดูดเออ
ชาร์จ ชาร์จอยู่
กูก็ชาร์จเหมือนกัน เอาอะไรดีวะ
อืม
นั่นหนี อ๋อแม็กออก
หลุด หลุดแล้วหลุด
<laughs> ตกใจเหมือนมึงอย่า jump scare กูได้ไหมอ่ะโอ้ยเหี้ย เหี้ยไม่เกิดที่เดิม For the Horseman นะพี่
เฮ้ย
<laughs>
ไม่น่ารีบเกิดเลย อันนี้อะไร
เหี้ย อืม อะไรวะ ปืนอะไรอ่ะ มันมีแต่ปืนที่เป็นคุณเลยวะ
เฮ้ย <laughs>
ตกใจวะ
เกิดปั๊บไม่ขันหลังให้กูดิเรียบร้อย
เพิ่งเกิดเลย ว้าปืนอะไรเนี่ย
ปืนจากภาคหนึ่ง
โอ้โหเถียง โอ้ย
โอ้ยโดนตัวเองไอ้เหี้ยเอาแตกเลยเหี้ย
อุ้ยสว่างอะไรเนี่ย
ชาร์จ เอาไปบา
พร้อมมึงกลับไปดิ
อ้าว
เฮ้ย ชาร์จ
อุ้ยเชี่ย
ไม่ใช่อ่ะสเกลนี่หว่า ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่
Where are you?
Behind you.
Wait, what? เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย ไม่หายตัวเลยวะมึงบินอีกแล้วเหรอ
ไม่บินหาพี่ไม่เจอคือกัน
โอเค
เอ๊ะ น้องไม่ใช่เอ๊ะ
えええええええ。
เอ๊ะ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 
นี่ไง
เฮ้ย
ไหนบอกไม่ได้บินไหนบอกไม่ได้บิน
ตอนแรกก็ไม่ได้บินตอนนี้บินเพื่อหา
ว้า
เก็บไปแล้ว
ไอ้เหี้ยฮอกมูน
เฮ้ยฮอกมุดฮอกมุด
ไอ้ฮอกมูนชอบ skin มันอะ
ฮอกมุดฮอกมุดฮอกมุดไปแล้วไปแล้ว
ใครยิงกู ไอ้เหี้ยลืม reload ไอ้เหี้ยลืมใส่ลูกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพร้อมไอ้เหี้ยพร้อม
อ่าฮะ
บิดแล้ว
ไอ้เหี้ย อยู่ข้างหลังก็นึง
มีอันนี้ให้
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
อุ้ย
ไอ้โปรตี มึงโกรธกูขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
อย่าผมไม่ เฮ้ย บอลผมไม่
Wait a minute.
ไม่ใครกระดูกวิ่งเลยวะไอ้เหี้ย
นี่จ่า
ผม
จานกระดูกวิ่งนี่ก็เล่นเลย เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
สโลว์ อ้าว อ้าวเหี้ยสโลว์กู
เอาเอ็นแกมคา30 ปีเหรอ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยแล้วเอาระเบิดเนี่ย
โอ้ย ไอ้นี้ไม่เอาอันนี้
ส่ง โอ้ยโอ้โห
จ้าจ้าจ้าเปิดโซโลไว้ตลอดอะ
ได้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 
เปิดโซโลไว้ตลอดเปิด
ตุ้มสโลว์ให้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
Nice.
กระดูกนี่ใครวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยกระดูกอะ
ผม
อย่างเหี้ย
เป็นกระดูกเป็นกระดูกเป็นกระดูก
ไอ้แล้วมันเกิดไม่ได้นี่หว่าลืมไป
เอาหยำฉาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอ้ โคตรนานอ่ะ
โอ้
กลับมาเป็นปกติให้กันเวลา reload
อ้าว
พร้อมหายไปไหนวะ
พีฮัลโหลเฮ้ยอุ้ยเหี้ยระเบิดเลยเนี่ย
มาแล้ว โอ้ยตกใจ
พร้อมเฮ้ยอะไรของมึงน่ะ
หยุดโซโล่ให้กูก่อน
โอเค หยุดนะหยุดให้แล้ว
โอเคพร้อมเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย มาเป็นบ้องเลย
โอ้ย มันมีคนกูก่อน
มันหลบได้ไอ้เหี้ย
The Matrix ยังไงล่ะพี่ดา
ไอ้
มันไม่ต้องยิงกูด้วย
ระเบิดระเบิดอย่าไปหลงกลมัน
เดวิดสลับ ปัง
ระเบิด ระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กูเฮ้ยพอ speed พอเละไอ้ slow เวลาแล้วมันอันนี้ได้เลยนะ มันทะลุ
อุ้ยระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ระเบิด
มึงหยุดระเบิด
ไอ้เหี้ยศพมึง
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่มีวางกับดักต่อด้วยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เอ็นแกมปอมเอ็นแกมปอม
พีระมิด พีระมิดพีระมิด
ฮะ
เอ้า
ซาว่าซีว่าซีว่าโอ้
เอ้า
เอาเหี้ยแล้วกระดูกไหล
กูยิงไอ้ผีโดน
กลายเป็นหยำฉาเฉย 29 นาที
เฮ้ย เฮ้ยมีคนบิน
กูติด engram ที่มึงเสกมาตะเกียไอ้เหี้ย
มึงยังบินได้เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ให้กูบินได้ไงอ่ะติด engram
อุ้ยเหี้ย
อย่างเหี้ยเลย
เดี๋ยวมึงกูเกี่ยวอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
ได้ เล่นเกมเต็มไปหมด อันนี้ของดีเว้ย
จริง
เรื่องนี้เลย
<laughs> โอเค จะเอาเลย
อะไร อะไรวะนั่นน่ะ อะไรเรืองแสงบนหัวไว้เหี้ย
นั่นเลย คิวริคิวริคลิปเอคิวคลิป โอ้ย มันคืออะไร
ไอ้เหี้ยท่าตายมึง